ครับผม นะครับ สมบัตินะครับ พี่น้องก็คงจะรู้นะครับเมื่อก่อนแต่ว่าพี่น้องก็เรียกผมอาจารย์สมบัตินะครับ เพราะพระเจ้าให้มานะครับ ว่าให้มาเป็นอาจารย์นะครับพระเจ้าไม่ให้มาเป็นลูกแกะขอบคุณพระเจ้านะครับ แท้จริงแล้วนะครับผม นะครับก็อยากรู้จักกับพระเจ้า นะครับก็เชื่อพระเจ้ามานมนานครับถ้ารวมๆแล้วก็30กว่าปีนั่น แต่ นะครับคุณปากขวัญอยู่ด้วยกันแต่สมัยผมมาดูแลวังน้ำเขียวนะ แต่ความหวัง เห็นไหมครับ <laughs> คุณบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าได้หลายๆสิ่ง พออยู่นั้นนะครับมันเริ่มเหน็ดเหนื่อย มันเริ่มรับใช้ทุกปีทุกปีมันไม่ใช่มีกำลังขึ้นนะครับ มันเหน็ดเหนื่อยลงอ่อนล้าลงอ่อนแรงลง จน จะไม่อยากไปไหนจะไม่อยากทำอะไรตัดสินใจกับภรรยาสองคน แล้วอยู่เราก็อยู่แบบไหนอยู่แบบว่ามันหมดกำลัง นะครับไม่มีกำลังหมดกำลังก็ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนั้นก็ผมเป็นคนที่หัวอ่อนดา นะครับแบบว่าไม่รับใครง่ายๆนะครับถ้าบอกจริงๆไม่รับใครง่ายๆใครมาหาผมยังไงผมไม่มีกระเตียงครับขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ปรีชามาวันนั้นก็มาหาผม นะครับผมยังเฉยอยู่นะครับนั่นผมเฉยอยู่ แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็มาเล้าลมใจผม พอได้ฟังเสียงของอาจารย์ปรีชา นะครับอธิษฐานนะครับวันนั้นฝนตกขอบคุณพระเจ้าอาจารย์ปรีชามาฝนตกนะครับ ตกจนอธิษฐานที่นี่ไม่ได้นะครับต้องไปอธิษฐานที่รีสอร์ทพยา <laughs> โอ้ขอบคุณพระเจ้า ครับพระเจ้าก็สัมผัสนะครับพระเจ้าสัมผัสหัวใจผม นะครับสัมผัสหัวใจผมผมก็ อาจารย์ปรีชาบอกเอาละ ถ้าอาจารย์ไม่เชื่อไม่เป็นไร คืนนี้อาจารย์นอนไม่หลับแน่ <laughs> ครับผมอธิษฐานกับพระเจ้านอนไม่หลับจริงครับอาจารย์นอนไม่หลับจริงๆสองคนก็อธิษฐานแล้วลุกขึ้นมานั่งอธิษฐาน นะครับนั่งเงียบที่นี่ผมเป็นพระเจ้าบอกว่า ภรรยาก็ถาม เป็นไรล่ะ ที่รักเป็นไรล่ะ ทำไมเงียบผิดสังเกตเลย ผมนั่งบันไดนี่นะครับนั่งเงียบ ผมขอบคุณพระเจ้าผมก็เอ่ยขึ้นมาเลย นะครับเอ่ยขึ้นมาโดย พระวิญญาณนำนะครับ ผมไม่เชื่อแล้วไม่ฟังใครอีกแล้วมนุษย์ไม่ฟังแล้วนะครับ เมียงง <laughs> เอามนุษย์ไหน คือเราอยู่ภายใต้อำนาจของมนุษย์มานาน นะครับเราไม่เคยอยู่ใน ภายใต้อำนาจของพระเยซู นะครับทำอะไรเขาสั่งไปประชุมไหนก็ไปเขาสั่งไปนู่นไปนี่ก็ไปคือมนุษย์สั่ง นะครับทำตามมนุษย์ นะครับ ทำตามมนุษย์มาตั้ง30กว่าปี นะครับเพราะแบบเขาให้ไปลง ลงเหวตรงไหนก็ไปเถอะนะ คือค่ายไปเหยียบกับระเบิดตรงไหนก็ไป คือไปก่อนเขา พี่น้อง แต่กลับมาก็ไปตอนแรกก็ฟื้นฟูฮาเลลูยา แข็งแรง พอกลับมาก็แงว คือเก่าเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ พอขอบคุณพระเจ้าที่ได้มารู้จักกับพระเจ้าปุ๊บรู้จักอาจารย์ปรีชา อาจารย์ปรีชาบอกว่า ไปสิ หลังกลับมาจากประชุมเสิงสางแล้วก็ เดี๋ยวไปหาผมนะวันที่ 10 <laughs> ผมก็รับปากแบบว่า รับปากลอยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวผมไปนะครับ แต่ใจผมปิดอยู่นะ แต่ลูกผู้ชายพูดแล้วเป็นไงครับ สัจจะของลูกผู้ชาย ถูกเอาไปจนได้นะครับ ผมไปครับ ไปก็ไปเจออาจารย์อยู่ที่นั่น หลายคนครับ งานมี 6 โมง ให้ผมไปแต่ 3 โมงเช้าพี่น้อง <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ก็ไปเจออาจารย์หลายอาจารย์คุยกัน เอ๊ะ มันก็เนาะ พระเจ้าก็มาดลใจผมนะครับ ดลใจผม แต่ใจผมเปิดแล้วแหละ ตอนนั้นเปิดแล้ว พอไปเจอหลายๆคน ผมเปิดแล้ว แต่ผมนั่งนิ่งเงียบนะครับ พี่น้องหลายๆคนก็มองหน้าผม โอ้ คนนี้ทำไมใจแข็งแท้ ใจแข็งแท้ครับ แต่พระเจ้าเล้าโลมใจผมแต่ทั้งคืนแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเล้าโลมใจ ผมเลยเปิดใจนะครับ พอเข้ามาพร้อมกันนะครับ เข้าไปกับคุณปากหวานที่ไปฟื้นฟูในโรงแรมนี่นะครับ ในห้องประชุม พอออกมานะครับ โห มันโล่งไปหมดนะครับ โล่งไปหมด ตอนเช้าอาจารย์ปรีชาโทรมาหาผม เป็นไงครับอาจารย์สมบัติ ผมบอก ใจเกินร้อย <laughs> ใจเกินร้อยอะ อาจารย์ปรีชา เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ แต่นั้นมาครับ ผมก็เจออาจารย์ปรีชาบ่อย อาจารย์ปรีชามาเยี่ยมไป <laughs> เชิญบ่อย เจอพระวิญญาณเคลื่อนนะครับ จนผมอยู่ไม่ได้นะครับ ผมมาที่นี่ผมอยู่ไม่ได้ ทำไมต้องอยู่ไม่ได้ เพราะอะไร ห่วงใยพี่น้องนะ ไปหาพี่น้อง ไปพี่น้องก็มีความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นในใจเรานะครับ พี่น้องถาม คุณไรถามผม เอ้า อาจารย์มาเนี่ย อาจารย์ได้เงินได้ทองจากไหน <laughs> ได้ไหมคุณไร ผมบอก โอ้ย เดี๋ยวพระเจ้าเลี้ยงดูผม <laughs> ว่าอย่างนี้ครับ พระเจ้าจะให้ผมที่ไหนครับ ที่สวรรค์ พี่น้อง เราสะสมไว้ทรัพย์ไว้ที่สวรรค์ เราไม่ได้สะสมทรัพย์ไว้ที่โลก เพราะว่าอยู่โลกนี้ร่างกายเราเป็นเพียงนะครับ ผงขี้ดินครับ พอจากโลกนี้ไปนะครับ สุดแล้วเขาจะลากไปทิ้งตรงไหน เราก็เอาจิตวิญญาณเรานะครับ กลับขึ้นไปไหนครับ สวรรค์กับพระเยซู เห็นไหมครับ เพราะเรารู้จักเจ้าของสวรรค์ครับพี่น้อง แต่ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องที่เชื่อ พออยู่ในไฟแล้วนะครับ ชีวิตมันก็ดีขึ้น ความรักสันติสุขมันก็เกิดขึ้น เมียผมก็เปลี่ยนใหม่ ผมก็ได้เมียใหม่เหมือนกัน จากเมียไม่ทำอะไรเลยครับ กับข้าวไม่เคยทำ แต่เดี๋ยวนี้
ยิ่งไม่ทำ ยิ่งสบายใหญ่เมีย
ทำช่วยกันอะไรช่วยกัน ยิ้มช่วยกันทุกอย่างครับ ไม่มีใครเหน็ดเหนื่อยครับ ขอบคุณพระเจ้า ดูหน้าตาภรรยาผมตอนนี้นะครับ สวยขึ้นเยอะ
อาเมน
เต็มอิ่มเอิบขึ้นเยอะ จากโรคภัยไข้เจ็บที่เคยบ่นออดๆแอดๆ ตอนนี้ไม่มีบ่นครับ
อาเมน
ไม่มีบ่นสักนิด
ต้องไปตรวจสายตาใหม่หรือเปล่าคะ
นะครับ
อาจารย์สมบัติสายตาเสีย
ครับ อาจารย์นะครับ เพราะว่าพระเยซูรักษาแล้วครับ
อาเมน
พระเยซูดูแลนะครับ ตอนนี้ไม่ได้บ่นนะครับ เรื่องที่ปวดหลังปวดสะโพกปวดอะไร ตอนนี้เงียบกริบ แต่ไปฟื้นฟูสองสามครั้ง ไปหาอาจารย์นะครับ พอไปวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานี่แหละพี่น้อง พระเจ้านะปลดปล่อยผม ตั้งแต่อาจารย์วาง ยังไม่วางมือเลยครับ มาถึงผมชื่นชมยินดีคนเดียวแล้วครับ หัวเราะ กระทั่งวางมือเสร็จ ผมอยากจะลุก พี่น้อง ผมลุกขึ้นมา ผมลุกต่อไปไม่ได้ เพราะอะไรครับ พระวิญญาณอยู่เต็มล้น ผมหัวเราะจนสุดเสียงหัวเราะก็จนตัวงอนะครับ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องก็ดู เอา ดู ดู อาจารย์สมบัติเป็นไร เป็นไร เป็นไร มันมีสันติสุข มันหัวเราะอย่างเดียวป่า มันหัวเราะจน โอ้ พอขึ้นมาที่นี่ พอเสร็จเรียบร้อยลุกขึ้นมา โอ้ มันโล่งหมดเลยนะครับ อาจารย์ปรีชาบอก ตอนนี้มีแต่สันติสุข ความกลัวก็ไม่มีแล้ว ไม่กลัวแล้วมนุษย์มนา เพราะไม่ได้พาเราไปสวรรค์ เห็นไหมครับ พอเรามารู้จักพระเยซู พระเยซูปลดปล่อยเรา แล้วพระเยซูก็จะอวยพรเราไปเองนะครับ ตามการงานที่เราทำนะครับ ตามมือที่เราจับนะครับ ทำไมพี่น้องถึงบอกว่า บางทีไปพี่น้องก็บอกว่า อาจารย์สมบัติ อธิษฐานเผื่อหนูหน่อย ผมบอก ยังครับ <laughs> ผมเชื่อฟัง <laughs> ครับ ผมเชื่อฟัง เพราะอาจารย์ปรีชาบอกว่า อาจารย์สมบัติอย่าด่วนวางมือใครนะ นะครับ ขอให้เป็นขั้นเทพก่อน <laughs> นะครับ ผมบอกพี่น้องยังครับ ใจเย็นนะครับ รอเวลานะครับ รอพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ่วงทับให้ผมปรับนะครับ เขาเรียกว่าปรับอุณหภูมิร่างกาย ให้มันเข้ากับพระเยซูเปรี้ยทีนี้ ในเมื่ออาจารย์บอกออกได้ โอ้ เอเมนแล้วครับ ผมจะทำตามนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ที่พี่น้องมานี่ ผมก็ดีใจนะครับ ผมไม่คิดไม่ฝันว่าตรงนี้จะเป็นที่รวมกลุ่มพี่น้องเลย มีแต่พี่น้องกันนะครับ นี่รักกันนะครับ ไม่ทอดทิ้งกัน ใครเป็นไรนี่ ผมว่าถึงกันเลยเนี่ย
อาเมน
นะครับ <laughs> พี่น้องทุกคน ถ้าเอ่ยไม่เป็นไรมานี่ถึงกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ แค่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาครับ ไลน์กลุ่มขึ้นมาเนี่ยได้ยินกันหมดละ อธิษฐานเผื่อนะผมยังนั่งหลังรถอยู่เลยพออาจารย์ออนบอกอธิษฐานเผื่อนะผมเริ่มอธิษฐานเลยครับผมไม่ฟังใครแล้วครับอธิษฐานเผื่อไม่จิตไอ้ที่อะไรเนี่ยผม คนรับโทรศัพท์ก็รับไปแต่คนอธิษฐานอธิษฐานแล้วคนขับรถก็ขับไป นะครับขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมครับมันก็มีพลังนะครับเขาถึงบอกว่าคริสเตียนทำไมอธิษฐานแล้วมีพลัง เพราะคริสเตียนทุกคนนะครับ ยิ่งคริสเตียนมีไฟยิ่งร้อนรน นะครับอธิษฐานเนี่ยเรามีพลัง เมื่อก่อนผมจะอธิษฐานให้ใครนี่คือยังมันหมดแรง คือมันอ่อนล้าเห็นไหม คุณไรจะให้ผมไปอธิษฐานข้างบนบ้านไปทั้งบนก็ได้อาจารย์ จะไปได้ยังไงแต่ตัวอาจารย์ยังอ่อนแล้ว ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้บอกมาครับบอกมาปุ๊บปุ๊บถึงเลย ไม่กลัวแล้วครับบอกไม่กลัว
ไฟเต็มตัวแล้วใช่ไหม
เต็มตัวไม่กลัวใคร นะครับกลัวคนเดียวคือพระเยซู
เอเมน
นะครับขอบคุณครับ